เออ
มีตำลาวบ่ค่ะมื้อนี้
นี่ก็สิเป็นเลขความฝันปู่ฝันเมื่อคืนนี่ล่ะ
ค่ะ
เป็นเลขจุดธูปมันปู่ฝันบ่ได้จุดบัดนี้โอ้ยมันเป็นเลขไทยมันมาออกตัวปู่เอาไปลงลาวนั่นแหม่
ค่ะ
ตัวอัน036กับแม่ปู่ส่งให้เห็นบ่
เห็นอยู่ค่ะปู่กับ470
เออนั่นล่ะ ปู่ฝันบ่ได้บอกว่าลงสองวันที่วันนี้ก็เลยมันก็ปู่มีแต่เคยบอกว่ามันคันบ่ออกลาวมันก็สิมาไทยเด้อเท่านั้นเท่าละว่ามันก็มาอีหลีบัดนี้
จ้า
แต่ว่ายังตัวหนึ่งอยู่บ่ทันได้มาตัว619นั่นน่ะ
619บ่จ้า
เออ619เลขธูปเด้อ
จ้า
เออ619เลขธูปแล้วก็ เป็นเลขความฝันปู่เมื่อคืนนี่ล่ะปู่ฝันเมื่อคืนนี่ล่ะ แต่ว่าก็บ่เป็นตัวดอกแต่ว่าปู่ก็สิแปลเอาล่ะเพราะว่า เขาก็แปลเขาอยู่ล่ะเนาะ
ค่ะ
ปู่ฝันนั่นปู่สิเว้าสู่ฟังเด้อ ปู่ฝันว่าอั่นไป โรงงานเก่าไหม
ค่ะ
โรงงานเก่าตั้งแต่ปู่เป็นฆราวาสพุ่นล่ะปู่ไปเฮ็ดงานอยู่ไต้หวันนะ
ค่ะ
ปู่ไปเฮ็ดงานอยู่ไต้หวัน บัดนี้อั่น ปู่ได้ฝันเห็นบัดนี้ ฝันเห็นว่าไปอยู่โรงงาน ปู่ก็เลยอั่น <coughs> ฝันว่าสิไปตอกบัตรว่าซั่น ไปตอกบัตรบัตรปันจังไดยังบัตรปู่หาบัตรใส่ก็บ่เห็นบัตรเสียบอยู่หม่องตอกหน้างานนั่นนะตอกกันอยู่ป้อมงานนั่นนะ
ค่ะ
ปู่หาบัตรบ่เห็นเลยเอาไปถามมัน ถามป้อมยามถามผู้เขา ดูแลอัน เป็นยามอยู่โรงงานนั่นล่ะ
ค่ะ
ว่าบัตรปู่หายไปไสซั่นดอก ปู่ก็บ่เห็นบัตรตอกมันเข้าสิเข้างานหลอกงานนี่มันต้องได้ตอกบัตรนะ
ค่ะ
แต่ว่าแบบใบเลขบัตรปู่มันจำบ่ได้บัดนี้แต่ว่าโรงงานนี่แต่เก่าปู่เคยฝันเห็นนี่มันสิมีเจ็ดนะ คือเลขบักหอยมื้อนั้นล่ะปู่ก็ว่ามีเจ็ดมันสิเป็นเจ็ดหยังน้อเพิ่นว่า บัดนี้ก็สิแม่นไม่เจ็ดอีกแล้วแต่เก่ามันเกี่ยวโรงงานนี่มันเป็นแบบเก๊กกันนะเก๊กมันสิเป็นน้ำเจ็ดนะ
ค่ะ
แต่ว่าโรงงานเก่านี่มันสิมันเก่าตัวใดซั่นนี่มันสิมา เจ็ดอีหยังอีกเนาะซั่นนี่ แต่ว่าก็ เอาเก็ดเก็ดไปละเพราะว่าเลขบอกหอยของปู่ตามปู่เห็นเก็ดอยู่บอกหอยตัวเดียวปู่จะเดี๋ยวยังใส่ปู่มันเอาเก็ดซี่บนบ่นี่มันก็เลยออกเก็ดสามจำมือนั่นก็เลย
ค่ะ แต้มเดียวเนาะค่ะปู่เนาะ
เตรียมเดียวปู่เห็นเก็ดตัวนึงปู่แต่ส่งให้เบิ่งบ่เหรอ
บ่จ้าเห็นปู่ส่งมาแต่036กับ470ไหมค่ะ
โอ้ อันนั้นปู่อันนั้น ส่งให้เป็นตัวอยู่เลขธูปอันนั้นก็เลยกับเลขกันแม่ตะเคียน
ค่ะ
เลขแม่ตะเคียนก็มาเข้า7007เลขธูปก็มาเข้า3663เนาะ
จ้า
ยังว่าปู่มันบ่ได้บอกสองวันที่ปู่ยันสับสนน่ะนะ
ค่ะ
มันปู่มัน มื้อ โค้งสุดท้ายอันเอฟมินมันบ่ได้โทรมาปู่ก็เลยบ่ได้ลงให้นำบ่
แม่นอยู่ค่ะ
ได้ลงแต่มืออัดอยู่ในรถพุ่นล่ะ
ค่ะ สรุปแล้วความฝันปู่นี่ตีเป็นเลขตัวใดจ๊ะ
ปู่ว่าสิเอาไว้ เลขความฝันนี่ปู่ว่าสิเอาไว้มันสิเป็น แต่เก่ามันเคยมา757นี่ล่ะ
อ๋อค่ะ
แต่ว่า757นี่ก็มาตรงเลขธูปปู่จุดมื้อนั้นอีกเด้
ค่ะ
มันสิมานำกันตัวนี้ก็จันเก่าตัวนี้บ่แต่ว่าก็ที่แน่ๆก็คือ77นั่นล่ะคันมันเบิ้ลน่ะ
ค่ะ775 75เนาะค่ะปู่
575แล้วก็77นี่ล่ะ
ค่ะ
ผู้แปลว่าเพราะว่าแต่เก่าผู้โรงงานเก่าเนี่ยมันเก่าตัวใดคือมันสิเก่า มือมันออกรัฐบาลเฮ็ดที่ออกกัน เมื่อวันจันทร์หันสันนี่เดี๋ยวนี้
ค่ะ <laughs>
มันต้องมีตัวเก่ามาเห็นบ่วันนั้นอีหยังล่ะ36คืออีหยังล่ะมันได้ออก39อีหยังล่ะมันก็มาออกตัวเก่าอีกได้เด้อเนาะ
แม่นแม่นค่ะปู่
มื้อนั้นแหม่มื้อนั้นมันออกนำกันแหม่เลขกันอันเพี้ยนบ้านเลขลาวนี่แหม่
ค่ะ
มื้อนั้นมันออกอีหยังเนาะมันออกปู่จำ
39ค่ะปู่
ฮะ
39
มันออกแม่นมันออกแค่มือหนึ่งมันออกกัน49 439มือรุ่นมันมาออก039เนาะ
แม่นค่ะ
มันออกนำกันได้เด้นี่ก็เลย
จ้า
คือมันสิมาเก่า37ตัวเก่าอยู่ติเหรอ
ก็เป็นไปได้ปู่เพราะว่าเลขมันก็บ่มีห่างเนาะค่ะเนาะ
หาเสียมันมาขึ้นบนมาที
จ้า
เอาไว้นำเนาะ37 73นี่เนาะ
จ้า
น่าจะมันมาอีกมือนี้ก็เลย เพราะว่าเป็นเลขความฝันปู่ก็เลยนี่ล่ะไปเอาเด้มันสิเก่าตัวใดเนาะ
ค่ะ
เฮ็ดจะบ่มื้อนั้นปู่ยังว่าเอาน้ำมันไหลไปแล้วมันไหลกลับมาเห็นบ่มันออก39ไปแล้วมันจะมาออก39อีกเนาะมื้อนั้นเนาะ
<laughs> ค่ะ
ปู่ก็จนเงึดไปเนาะไหลน้ำไหลมันไปจนแห้งแล้วแม่ บัดนี้จังฝันจังได๋น้ำไหลกลับมาอีกบัดนี้แม่เอ้า มันสิมาจังได๋น้ำไหลกลับมานี่ซั่นดอกปู่ก็ ตีไปบ่ถือมื้อนั้นก็เลย นี่ละบอกแบบซี่ไปนำนี่ก็ปู่ก็ฝันจังซี่ละ
ค่ะปู่
ฝันเห็นโรงงานเก่า ปู่ไปตอกบัตร ปู่ไปตอกบัตร ปู่บัตรปู่บ่เห็นมันนี่ปู่บัตรหายปู่เลยมาถามป้อมยามมันนะ บัตรหายไปไสเขาว่าเอาจังซี่ละตอกมันแต่นี่ละมันเป็นอันรุ่นใหม่มันเป็นคอมพิวเตอร์มันเขาเดเข้าไปนี่มันจะอัด ไว้ในหันเลยว่าซั่นมันบ่เป็นบัตรนะ
ค่ะ
ว่า มันก็เป็นจังซี่เนาะว่านี่เนาะปู่ว่าแม่ มันสิเป็นคือคอมพิวเตอร์นี่มันสิเขาเดใส่นี่มันสิเป็นแสง มันสิอัดแต่ในตัวมันสิรู้เลยว่าซั่นเขาว่า ห่วย มันเป็นจังซี่เนาะวันนี้เนาะมันสิเป็นตัวใดเนาะวันนี้ซั่นเก่าตัวใดเนาะเนาะซั่น คันบ่นั่นก็สิไปยับแทบนึงเด้อ เพราะว่าโรงงานนี่เป็นเฒ่าแก่เพิ่นเป็นผู้หญิงอาจจะเป็น74ก็ได้
ค่ะปู่
73 74ยับแต้มไว้ คันมันว่าเบิ่นก็คือ77นั่นล่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวมื้อนั้นยังมา55 66เนาะ
จ้าเป็นไปได้เบิดปู่เอ้ยเลขบ่มีหากกันนะ
นั่นล่ะผู้ฝันผู้ก็ตีไปจังซี่ล่ะนี่ก็เลย
ค่ะ
แต่ว่ามันสิแต่ว่าฮู้ว่าเก่าก็ที่มันเก่าตัวใดเนี่ยล่ะปู่ก็คือจังไดก็คือบ่ออกอยู่นี่ แต่เก่าปู่ก็คันมันเก่าก็ยังเห็นคุ้ยแม่กับลูกมันจำได้บัดนี้แม่นบ่ล่ะ541แม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
นั่นผู้มันจำแม่นบัดนี้ อันนี้โรงงานเก่าเนี่ยมันสิเป็นตัวใดเนาะแสดงพวกนั้นปู่เคยฝันเห็นจังซี่ล่ะมันออก 97ที่ไหนวะ79ที่ไหนวะ เพราะว่าเก๊กนี่เป็นเจ็ด ผู้เฒ่าเก๊กเป็นเก๊กเฒ่าแล้วนะเพิ่นเลยเป็นเก้าเก้า เอาเม็ดหนึ่งไว้หนึ่งน้ำอีกเด้อ คือออกพอดีมันจะเป็นเจ็ดเก้าก็แม่นเพราะว่าเก๊กนี่น้ำเจ็ดแล้วก็ผู้เฒ่าเพิ่นเฒ่าแล้วก็เก้าก็ได้ มันจะมี7 73นี่มาตัวเก้า74แล้วก็79นี่ล่ะ กันไล่มา ลักเจ็ดตัวไหนพอพูดฟ้าใต้ฟ้าเห็นมันจะมันลักเจ็ดนะเห็นโรงงานเก่าเนี่ยมัน เจ็ดนะ พอไว้สามคู่นี่ละ73 74 79นี่ละ ผู้จำได้แล้ววันนั้นมันออก79หรือ97นี่ละวันนั้น ผู้จำได้แล้วแม่นแม่นแม่น ผู้ขึ้นพ่อก็ดี งวดนั้นมันมาสามตัวมันสไลด์9976บ่งวดนั้นไหมมาสามตัวไหม
ค่ะปู่
เออมันมางวดนั้นปู่จำได้ว่ามัน976นี่ล่ะเพราะปู่เคยฝันเห็นโรงงานเก่าโรงงานนี่ล่ะโรงงานปู่เคยไปอยู่นี่ล่ะปู่ไปอยู่ตั้งโดนตัวจะเป็นแค่ละว่าเป็น9 ปี 10 ปีพุ่นน่ะโรงงานเบียร์ไต้หวันปู่เคยไปงานตามเก่ามันเคยมาจังซี่ล่ะคันมาสามตัวมันสิเป็น976
ค่ะ
เออคันนั้นเขาก็เอาตัวเป็นตัวนั้นไว้ฮะจะมันเก่ามือมันออกกัน37เขาไว้นำ73 74แล้วก็ใจ79นี่ล่ะ
ค่ะ ตัวเน้นคือ77เนาะปู่เนาะ
เออตัวนี้วงกลมเลย77นี่เพราะว่าถ้าเขาบักหอยเรียกบักหอยก็บ่ทันออกเมื่อนั้นผู้ว่าเห็นบักหอยก็เห็นเจ็ดตัวเดียวแม่อยู่หั่นแม่มันสิมา77อีกบ่มันออก66เลยว่าซั่น
<laughs>
มันผันบ่มาตัวละมันผันมาล่ะของหลักที่มินทุผู้ทุกคนเนอะผู้ใดให้เพิ่นกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หลายๆนี่ก็เลยให้เพิ่นเขาเบิ่งหลายๆให้เขาทั้งบนทั้งล่างเฮงๆปังๆ4 โมงแลงกันมื้อแลงนี่เนาะออกมื้อแลงนี่เนาะ
ค่ะ
เออเอา4 โมงแลงกันผู้ใดกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันเพิ่นได้จับเงินแสนเงินล้านทุกผู้ทุกคนเด้อเฮ็ดที่เด้อ
ค่ะปู่
สุขความหมายเฮงๆปังๆเจริญพร
ค่ะ ค่ะแม่แม่ FC ก็จะได้ยินเนาะค่ะ เสียงสัมภาษณ์ระหว่างแม่น้องณดากับปู่วัดป่าอุดรพี่น้อง คลิปนี้จะยาวแหน่จักหน่อยเด้อค่ะ เลขปู่พี่น้องเพิ่นให้ตามเนาะค่ะ เลขตามเลขธูปพี่น้องเพิ่นจุดธูปขอภูมิเจ้าที่ได้619แม่น้องดาก็ตัดออกมา61 69 19พี่น้อง79พี่น้อง แล้วก็เลขที่ปู่ฝันเนาะค่ะเพิ่นบ่ได้ฝันเป็นตัวเลขไหมคะเพิ่นฝันแล้วเพิ่นตีเอาเนาะค่ะ ตีเป็นเลข77 75 3ตัวคือ575แล้วก็55 73 74พี่น้อง อันนี้เลขของปู่วัดป่าอุดรพี่น้องจะหลายแน่นจักหน่อยเด้อค่ะแม่แม่กับพิจารณาเบิ่งพี่น้องก็พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะมากะจัดคัดกะพานพี่น้องเอ้ยเลขเพิ่นก็สิหลายแหน่จักหน่อยพี่น้องเลขของปู่เนาะค่ะ ปู่วัดป่าอุดรตำลาวนะคะ วันนี้วันพุธวันที่18กุมภาพันธ์69เลขธูปพี่น้องคือ619ตัดออกมา16 61 69 19 79พี่น้อง แล้วก็เลขความฝันของปู่เพิ่นตีเป็นตัวเลขคือ77 75 575 55 73 74ตัวเน้นของปู่อุดรคือ77เด้อค่ะแม่แม่ FC เอาจังใดขอให้แม่โชคดีกับปู่วัดป่าอุดรนะคะ